สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนพบกับการดูดวงประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีมิถุนและก็ราศีมิถุนมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยดาวประจำตัวคือดาวพระพุธนะเดือนนี้ก็คือเดินอย่างรวดเร็วละอืมสองสามจังหวะนะวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดก็อยู่ตรงราศีสิงห์อ่าซึ่งเป็นภพสหัชชะอ่าต้นต้นเดือนก็จะมีการติดต่อสื่อสารไปมาหาสู่กับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องกันเข้าสังคมต่างๆแล้วก็การเดินทางระยะใกล้ๆช่วงต้นต้นเดือนก็จะเดินทางบ่อยนิดนึงเนาะแล้วก็พอหลังวันที่สิบเอ็ดเนี่ยก็เข้าไปสู่ราศีกัน ดาวประจำตัวเข้าบ้านเหมือนกันนะแต่ว่า เป็นเดือนภพพันธุก็เข้าบ้านมันของชาวมิถุนจริงๆเลยแต่มันไม่ได้เข้าทับลัคนาแต่เป็นบ้านจริงๆภพพันธุหมายถึงบ้านช่อง ช่วงนี้ก็มิถุนก็เหมือนกับอยาก อยู่ติดบ้านนิดนึงนะอยากจะทำบ้านที่บ้านไม่อยากจะไปไหนอยากเก็บตัวอยู่ที่บ้านไงแต่จริงๆก็ไม่ได้เก็บหรอกเพราะว่ามันมีดาวหลายๆดวงเนาะคือมันเข้ามาในในเรื่องของการมันมันเหมือน จะทำให้เราเหมือนต้องติดต่อคนอื่นอย่างเงี้ย เราอยู่นิ่งๆแต่คนก็คือด้วยด้วยความเป็นดาวพระพุธนะซึ่งมันเป็นดาว อ่ามันเป็น ตรงราศีมิถุนไม่ใช่ดาวพุธตรงราตรงราศีมิถุนเนี่ยเป็นเรือนภพสหัชชะของดวงเมืองนะ เราต่อให้เราอยากพักผ่อนอยากอยู่บ้านเงียบๆอะไรก็ตาม มันก็จะไม่ค่อยได้เงียบ <laughs> มันก็จะต้องมีคนมาติดต่อสื่อสารอยู่ดีนะแต่พอดาวตัวเองไปอยู่ในภพพันธุก็อยากตกแต่งบ้านช่องอยากทำบ้านให้สวยงามหรืออยากจะมีบ้านใหม่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อยากดูแลคนในบ้านใส่ใจคนในบ้านในช่วงจังหวะนั้นนะต้นต้นเดือนเนาะ อ่า ไม่ใช่ต้นต้นเดือนช่วงที่หนึ่งถึงยี่สิบแปดอืม แล้วก็พอหลังที่ยี่สิบแปดดาวตัวเองเข้าสู่ภพ อ่า เข้าสู่ราศีตุลนะคะอันนี้พูดช้านิดนึงพูดเร็วมันก็เลยลิ้นพันกันก็หลังที่ยี่สิบแปด ก็เข้าสู่ราศีตุลซึ่งเป็นภพปุตตะนะคะในช่วงสองสองวันสุดท้ายจริงๆมันย้ายยี่สิบแปดช่วงเย็นๆละหลังหลังที่ยี่สิบแปดก็คือยี่สิบเก้าขึ้นไปนะยี่สิบเก้า สามสิบสองวันก็ดับยำตัวก็อยู่ตรงภพดังจะเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารนะ ลูกหลาน <laughs> ฟังนะเด็กๆคนใน control อะไรเงี้ยคนในความดูแลเงี้ยซึ่งมันอาจจะหมายถึงปุตตะนี่มันอาจจะหมายถึงพ่อแม่พ่อแม่เราก็ได้นะที่เราแบบคอย support เรื่องการเงินการทองให้ท่านอะไรเงี้ยดูแลท่านอันนี้ก็ถือว่าเป็นปุตตะได้นะคะช่วงนั้นก็จะจะยุ่งยุ่งกับ คนในความดูแลของตัวเองนะสองวันสุดท้ายนะเนาะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนต่างๆนะอืมอ่ามาดูในเรื่องของในตัวมาดูในแต่ละเรื่องกันเอ๊ะทำไมเดือนวันนี้พูดพันๆกัน ดูในเรื่องของการเงินดาวการเงินเดือนนี้อ่าอ่าในเรื่องของดวงการเงินเดือนนี้อ่า ก็มันเป็นช่วงจังหวะโอกาสของมิถุนเนาะช่วงนี้นะมันก็จะมีช่องทางในการลงทุนอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ มีเกณฑ์ได้รับการลงทุนที่ประสบความสำเร็จด้วยนะสำหรับชาวมิถุนนะแต่ทีเนี้ยมิถุนต้องไม่โลภนะเพราะดาวพระราหูซึ่งเป็นเกษตรเนี่ยตีโกนถึงลัคนาเนาะในการทำอะไรที่มันผิดเพี้ยนไปจากกฎระเบียบอะไรต่างๆหรือว่าเหมือนกับว่าจะต้องไปหลอกไปโกงอะไรเขาเนี่ยต้องระมัดระวังถึงแม้เราจะมีโอกาสที่จะลงทุนอะไรได้กำไรต่างๆแต่เราก็มีเกณฑ์ที่ถ้าเราไม่คิดไม่ซื่อเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะถูกจับได้ เร็วกว่าชาวบ้านนะในช่วงนี้เพราะว่าพฤหัสนี่คือบุญคือความดีนะหรือว่ากฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะแล้วก็ถึงตัวเลยทับลักอยู่เงี้ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับคนที่ทำธุรกิจที่มัน มันอาจสีเทาๆสีดำๆอะไรเงี้ยเออที่มันไม่ค่อยถูกกฎหมายเท่าไหร่อ่ะตอนนี้ต้องระมัดระวังนะเป็นช่วงจังหวะที่ตัวเองต้อง อ่าถ้าเคยเคยทำมาอย่างเงี้ยต้องพยายามปรับนะพยายามเปลี่ยนนะอย่าอย่าให้มัน ต้องเลยเถิดเพราะว่า มันไม่ใช่แค่ดาวพฤหัสอย่างเดียวดาวพฤหัสมันถึง ตีโกนถึงดาวพระเสาร์และพระราหูด้วย ห้าเจ็ดนี่คู่ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงห้าแปดนี่คือเกี่ยวกับการ ถูกจับผิดนะเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายกฎระเบียบต่างๆอันเนี้ยเรื่องของการเงินต่างๆก็ทำให้มันถูกนะการลงทุนต่างๆว่ามีโอกาสแหละแต่ว่าแค่เตือนไว้บางทีโอกาสเข้ามาแล้วมีความโลภเกิดขึ้นเงี้ยชาวมิถุนก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่แบบจากดวงดีมาอาจจะไม่ดีก็ได้นะเรื่องการเงินการทองนะเอ่อมันก็มีเรื่องของโชคลาภนะชาวมิถุนก็อีกเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีเกณฑ์จะได้โชคลาภนะโดยเฉพาะ ในช่วงที่ดาวประจำตัวตัวเองอะ หลังวันที่สิบสองเป็นต้นไปอะคือต้นหลังที่สิบสองถึงแม้แม้ว่าดาว ประจำตัวของตัวเองอะ มันไม่ได้ ไม่ได้อยู่ตรง ราศีที่มันจะต้องลงทุนนะแต่ว่ามันอยู่ในมุมที่มันมี มาตรฐานดีนะเป็นเกษตรนะเป็นมหาอุด อันนี้ก็เป็นช่วงช่วงที่แบบเหมือนได้รับข่าวสารเพราะดาวพุธคือข่าวสารอะไรต่างๆนี่ใช่ไหมได้รับข่าวสารที่มันถูกทางแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำอะไรเงี้ยการลงทุนไม่ได้เหมือนว่าไม่ใช่แค่ว่าเสี่ยงโชคจากการซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเดียวเนาะมันอาจจะเป็นการลงทุนที่เกี่ยวกับเหมือน พวกการลงทุนในในหุ้นในอะไรเงี้ยอืมชาวมิถุนในเดือนนี้ก็ค่อนข้างได้รับอัตราผลตอบแทน นิดนึงนะได้ได้เยอะนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะมี ช่องทางจังหวะโอกาสเนาะอืม และการลงทุนค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็ใครค้าขายก็มีผลกำไรเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะอืมมีโชคลาภจากการเสี่ยง อ่ามาดู ในเรื่องของ การงานนะ การงานอ๋อเดี๋ยว ฝากเตือนนิดนึงชาวมิถุนช่วงที่ดาวตัวเองเข้าภพพันธุที่เป็นมหาอุดเป็นเกษตรนะช่วงหลังวันที่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยต้องต้อง ต้องออกไปพบผู้คนนะต้องต้องออกต้องต้องใช้คำพูดไม่ออกไปพบผู้คนแต่เราต้องใช้การสื่อสารอ่ะมันต้องใช้ดาวพุธคือการสื่อสารเนาะไม่ว่าจะเขียนหรือจะต้องพูดอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันจะ การติดต่อสื่อสารอะไรต่างๆจะทำให้ได้ ยิ่งพูดยิ่งติดต่อยิ่งได้เงินอ่ะประมาณนี้นะคะอืม เอามาดูการเรื่องการงานกันดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระพฤหัสมาทับลักษณ์สักพักละนะแล้วก็เริ่มเดินอยู่ในมุมดีขึ้นเรื่อยๆถึงแม้จะยังไม่มั่นคงเท่าไหร่นะเดินถอยหลังยึกยักอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มถูกจังหวะขึ้นบ้างละเรื่องการงานที่มันไม่ค่อยลงตัวเงี้ยมันก็เห็นช่องทางการประสานงานอะไรต่างๆพูดคุยกับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างคุยรู้เรื่องละนะหลังจากก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ภพวินาศนะบางทีเราก็มีความคิดอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยแล้วก็ทำงานอยู่เบื้องหลังซะส่วนใหญ่ช่วงนี้มันจะทำงานเบื้องหน้านะแล้วเดือนนี้ก็เหมือนกันเนาะผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยให้เราทำอะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะ ถ้าชาวมิถุนบางท่านก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาส ก็จะรู้สึกตื่นเต้นสนุกในเรื่องการทำงานแต่ถ้าบางบางท่าน ในพื้นดวงของคนไม่เหมือนกันไง บางท่านก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช้แต่เราอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ช่วยไม่ได้นะก็โอกาสเข้ามาถึงตัวเองให้คิดในมุมบวกกันแล้วกันเนาะมันก็ โอกาสมันไม่ได้มีบ่อยๆพอผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบหมายงานเงี้ยให้ขยันทำนะช่วงนี้ถ้ายิ่งทำอ่ะเขายิ่งเห็นถึงโอกาสถึงความสามารถของตัวเองที่แสดงออกไปนะคะอืม มาดูในเรื่องของความรักกันนะความรักกับดาวคู่ครองคนรักเนี่ยก็คือดาวดวงเดียวกันกับดาวงานนะเข้ามาทับรักมาสักพักละแปลว่าคู่ครองคนรักเนี่ยให้การใส่ใจให้การสนับสนุน ในเรื่องของทุกๆเรื่องในการใช้ชีวิตเรื่องการงานอะไรต่างๆของชาวมิถุนโดยเฉพาะเรื่องการงานนะชาวไอ้คู่ครองคนรักค่อนข้างมีบทบาทคนที่ตกงานว่างงานเนี่ยก็จะได้รับคำแนะนำจาก คู่ครองคนรักของตัวเองนะมีเกณฑ์ได้ทำสัญญาอะไรใหม่ๆอะไรต่างๆประมาณนั้นนะคะก็ได้รับการสนับสนุนนะดีจากคู่ครองคนรักในช่วงช่วงนี้ไม่ค่อยมีปัญหากันนะคะแล้วก็ คนโสดก็เหมือนกันนะคนโสดนี่ก็มีเกณฑ์จะได้รับอาจจะได้พบคนที่ถูกใจอืมโดยเฉพาะโดยเฉพาะ ได้พบกันในที่ทำงานนะเออได้ติดต่อสื่อสารกันอะไรเงี้ยได้เหมือนกับได้พูดคุยประสานงานเกี่ยวกับงานการทำงานร่วมกันหรือว่าในสถานที่ทำงานเดียวกันประมาณนั้นนะเจอในที่ทำงานซะส่วนใหญ่เจอในเรื่องงานซะส่วนใหญ่ อ่า ก็ สุขภาพล่ะอ่าสุขภาพ ถึงแม้มันจะเจอหลายๆเรื่องที่ดีนะมิถุนในเดือนนี้ก็เหมือนมันก็ ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะเออมันก็จะป่วยง่ายนิดนึงอันนี้ก็ระมัดระวังสุขภาพด้วยกันละกันนะคะแล้วก็ยิ่งช่วงที่ดาวพระอังคารเข้าราศีตุลหลังที่สิบสองเนี่ยก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะตรงราศีตุลก็ตีโกนถึงลัคนาของชาวมิถุนนะอยู่ภพปุตตะนะนอกจากอุบัติเหตุของตัวเองแล้วต้องระวังอุบัติเหตุของ ลูกหลานบริวารด้วยนะคะ นอกจากอุบัติเหตุในช่วงที่ดาวอังคารเข้าตรงราศีตุลเนี่ยต้องระวังเรื่องเกณฑ์ของการผ่าตัดมีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นนะ สำหรับชาวมิถุนนะหลังวันที่สิบสอง กันยายนนะคะ ก็สำหรับดวงประจำเดือนกันยายนของชาวลัคนาราศีมิถุนก็คงจะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเนาะ ขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ